บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญไทยมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสังคม และยกระดับสถานะของประเทศในเวทีโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช 2475 เป็นต้นมา รัฐธรรมนูญได้กลายเป็นเครื่องมือหลักในการกำหนดโครงสร้างอำนาจ การคุ้มครองสิทธิ และการส่งเสริมความเสมอภาคในสังคมไทย การเปลี่ยนแปลงทางสังคมภายในประเทศ การรับรองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน รัฐธรรมนูญไทยได้บัญญัติให้ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพในด้านต่างๆ เช่น เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การนับถือศาสนา การเดินทาง และการได้รับการศึกษา สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาสังคมที่มีความเท่าเทียมและเคารพในสิทธิมนุษยชน การส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศ รัฐธรรมนูญฉบับแรกในปีพุทธศักราช 2475 ได้ให้สิทธิในการเลือกตั้ง แก่ทั้งชายและหญิงอย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศในสังคมไทย การปฏิรูปโครงสร้างอำนาจรัฐ รัฐธรรมนูญได้กำหนดโครงสร้างขององค์กรต่างๆ เช่น ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร และฝ่ายตุลาการ เพื่อให้มีการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจระหว่างกัน ซึ่งช่วยลดการใช้อำนาจโดยมิชอบและส่งเสริมความโปร่งใสในการบริหารประเทศ ผลต่อฐานะของประเทศไทยในสังคมโลก การยอมรับในระบบกฎหมายและสิทธิมนุษยชน การบัญญัติสิทธิและเสรีภาพของประชาชนในรัฐธรรมนูญทำให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับจากประชาคมโลกว่าเป็นประเทศที่เคารพในสิทธิมนุษยชนและหลักนิติธรรม การส่งเสริมประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมของประชาชน รัฐธรรมนูญได้ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศผ่านการเลือกตั้ง และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมือง ซึ่งเป็นหลักการสำคัญของระบอบประชาธิปไตยที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล การปฏิรูปประเทศและการพัฒนาอย่างยั่งยืน รัฐธรรมนูญได้กำหนดแนวทางในการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆ เช่น การศึกษา การสาธารณสุข และการบริหารราชการ เพื่อให้ประเทศไทยสามารถพัฒนาอย่างยั่งยืนและแข่งขันได้ในเวทีโลก รัฐธรรมนูญไทยมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางและโครงสร้างของสังคมและการเมืองของประเทศ โดยมีบทบัญญัติที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและสถานะของประเทศไทยในสังคมโลก ดังนี้ การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน เช่น สิทธิในการเลือกตั้ง สิทธิในชีวิตและร่างกาย การส่งเสริมความเสมอภาคและความเป็นธรรม เช่น การจัดสรรงบประมาณเพื่อการศึกษาอย่างเท่าเทียม การส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เช่น การทำประชามติ การมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคม บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญไทยมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสังคมภายในประเทศ และยกระดับสถานะของประเทศไทยในสังคมโลก ผ่านการส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพของประชาชน การปฏิรูปโครงสร้างอำนาจรัฐ และการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน หลังจากศึกษาเรียนรู้ในบทเรียนนี้จบลงแล้ว หวังว่าเนื้อหาสาระจากบทเรียนนี้จะเป็นประโยชน์ในการนำไปประกอบการศึกษาเรียนรู้ในวิชาศาสนา และหน้าที่พลเมืองได้เป็นอย่างดี อย่าลืมทบทวนและจดบันทึกการเรียนรู้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ